สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มีข่าวดีๆนำมาฝากอีกนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลตรีกรรณสัน จันทรเสน ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบ เชิญเทียนพรรษาพระราชทาน ซึ่งทรงตั้งพระราชสัตยาธิษฐาน และมีขนาดความสูงเท่าพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และขนาดเท่าเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ไปถวายแด่พระชยานันทมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดน่าน และเจ้าอาวาสวัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง เพื่อจุดถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา ณ วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ในโอกาสนี้คุณแม่ปราณีอุ่นพรหมมารดาของเจ้าคุณพระสินีนาฏก็ได้เข้าร่วมในพิธีด้วย และในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเช่นกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลตรีกรรสันจันทรเสน ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบ เชิญเทียนพรรษาพระราชทาน ซึ่งทรงตั้งพระราชสัตยาธิษฐาน และมีขนาดความสูงเท่าพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเจ้าคุณพระสินีนาฏ ไปถวายแด่ พระวชิรญาณโกศล เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรี ณ วัดป่าธรรมคีรี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาเช่นกันนะคะ ก็เป็นข่าวบุญดีๆ ข่าวดีๆนะคะ เอ่อ และความเคลื่อนไหวของเจ้าคุณพระในช่วงนี้มาให้ฟังนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับท่านนะคะ